สวัสดี ฮัลโหล บองชู ชาว อาลัน ยินดีต้อนรับ มีชายคนหนึ่งเขาค่อนข้างเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เขาถือพลั่วพร้อมจะไปบวกหรือเปล่านะ แล้วเขาก็เดินไปที่แห่งหนึ่งในที่ที่มันเป็นดิน แล้วเขาก็เริ่มตัดพ้อถึงชีวิตที่โหดร้าย โอ้โห ทั้งชีวิตชิบหายมาเท่าไหร่กันเนี่ย แล้วจะไปรอดไหมเนี่ย ฉันตัดสินใจแล้ว แล้วชายคนนี้ก็ขุดหลุม แล้วว่าแค้นนี้ต้องชำระ แล้วเขาเอาตัวเองไปดองในโลงที่ตัวเองขุดไว้ แล้วก็เหมือนทำท่าจะกบ ใช่เขาเอาดินมากบตัวเอง เขาตัดสินใจอย่างนี้ได้เพราะอะไรกันหนอ แล้วเขาก็ฝังตัวเองไปทั้งตัว ดินได้ทับถมเขาไปมิดชิด ร่างของเขาถูกดินทับไปแล้ว แล้วเขาก็ลุกขึ้นมาจากหลุมพร้อมตะโกนอย่างเสียงดังว่าชิบหายแล้ว ลืมปิดแก๊ส